เอ้ย นิ้วเป็นแผลอ่ะ ขอยาทาแผลได้เปล่า
มีแต่โพวิโดนไอโอดีนเอาไหม
อยากได้อันที่มันกันฝุ่นได้ด้วยอ่ะ
ผมเชื่อว่าบาดแผลเนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกคนเคยเจอ ซึ่งหากเรามีบาดแผลเนี่ยเราก็ต้องป้องกันไม่ให้แผลของเรานั้นสัมผัสกับสิ่งปนเปื้อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคฝุ่นละอองในอากาศ หรือแม้กระทั่งน้ำปนเปื้อนครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่ทำให้แผลของเรานั้นสามารถติดเชื้อและเกิดโรคต่างๆ ตามมาได้ ในปัจจุบันครับมีผลิตภัณฑ์ป้องกันแผลหลายชนิด เช่น ผ้าปิดแผลหรือฟิล์มแปะแผล ซึ่งผลิตภัณฑ์พวกนี้มีข้อเสียก็คือเมื่อเกิดบาดแผลที่บริเวณข้อพับหรือบริเวณแคบๆแล้ว การใช้แผ่นแปะแปะลงไปบนผิวของเราเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก และทำให้เคลื่อนไหวไม่สะดวกสบาย และอาจทำให้แผ่นแปะหลุดออกมาได้ครับ
โดยพวกเรามีผลิตภัณฑ์ปิดแผลมานำเสนอ ซึ่งนั่นก็คือเจลทาแผลระบบก่อฟิล์ม โดยระบบก่อฟิล์มนี้เป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ ที่จะอยู่ในรูปแบบของของเหลวคล้ายๆเจล ประกอบด้วยโพลิเมอร์และตัวทำละลาย เมื่อเราทาเจลลงบนผิวหนังทิ้งไว้สักพัก ตัวทำละลายจะระเหยเหลือเป็นโพลิเมอร์บางๆเกาะอยู่บนผิวหนังของเรา ซึ่งถ้าเราสามารถพัฒนาฟิล์มให้มีความยืดหยุ่น แข็งแรงทนทาน หรือกันน้ำได้ นอกจากนี้หากเราทำให้เจลมียาฆ่าเชื้อแบคทีเรียในตัวแล้ว จะทำให้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้กับบาดแผลได้หลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อกระทรวงสาธารณสุขในอนาคตเป็นอย่างมาก